เอายัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับรายการหมูอ้วนชวนหิวนี่นะรายการหมูอ้วนชวนหิว โอ้โหวันนี้พอดีว่ามีพี่ที่รู้จักนะครับ ร้าน หมูกรอบสยาม นะครับ มา บอกอาจารย์ช่วย รีวิวให้หน่อยนี่โอ้โหดูแล้ว ส่งหมูกรอบนี่หมูกรอบไม่ธรรมดามากๆเลยนะส่งหมูกรอบมาให้กับ ผมนะช่วยในการรีวิวหมูกรอบหน่อย โอ้หมูกรอบของ พี่อ๊บเนี่ย ของร้านสยาม นะหมูกรอบสยาม ดูแล้วเป็นหมูกรอบที่ น่ารับประทานมากๆเลย ออกรายการทีวีเยอะมากหลายช่องมากเลยนะ ออกรายการทีวีหลายช่องมากนะครับแล้วก็ออกบูธจัดบูธแสดง เกี่ยวกับไอตัวของหมูกรอบเนี่ย ถือว่าในเมืองไทยนี่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของหมูกรอบในเมืองไทยมากๆเลยนะวันนี้ก็เลย ได้โอกาสดีมากที่จะมาชิมหมูกรอบในท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นแบบ ธรรมดาธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านเนาะพี่อ๊บเนี่ย จากร้านหมูกรอบเนี่ย สามารถที่จะส่งหมูกรอบได้ทั่วประเทศเลยนะ ออนไลน์ได้ นะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีการจัดแสดง ตัวหมูกรอบเนี่ยนะครับในวันที่ 15-19 ธันวาคมนี้ 15-19 ธันวาคม 2564 นี้ที่ไหนนะ เมืองทองธานีนะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอชิมรสชาติหมูกรอบของพี่อ๊บหน่อยจากร้านหมูกรอบสยาม ว่าจะมีความอร่อยขนาดไหน อ๋อมีความอร่อยขนาดไหนโอ้โห นี่ คำแรกขอเพียวๆก่อนแล้วกันนะขอเพียวๆก่อน เพื่อเป็นการชิมรสชาติของหมูกรอบที่ไม่ธรรมดามากๆโอ้โห อ๋อ โอ้ อ่ะ โอ้โห โอ้ นี่รายการหมูอ้วนชวนหิวนี่ ถึงขั้น ลืมทุกอย่าง ลืมทุกอย่าง ที่เป็นหมูกรอบทั่วไป โอ้โห ใครขายข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงใครขายก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ ถ้าท่านไม่มีหมูกรอบของสยามนี่ พลาดอย่างแรง พลาดอย่างแรงร่อยจังหู ร่อยจังหูแซ่บเวอร์เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มหน่อย กล้องซูมมา โอ้โห ซีอิ๊วดำ โอ้โห โอ้โห แม่ลมพัด โอ้โห ยังกับช็อกโกแลตคาราเมล นี่สุดยอดมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โห เอาสักคำก่อนนะ ดูสิว่ารสชาติของ ร้านสยาม หมูกรอบสยามนี่จะขนาดไหน โอ้โห โอ้ โอ้ my god มันแซ่บเบอร์ พวกปัง <laughs> ตาร์ทสุดๆตาร์ทสุดๆโอ้โห ลืมเลย ลืมไปเลยหมูกรอบในเมืองไทยต้องเจอกับร้าน หมูกรอบสยาม แซ่บมาก แซ่บเวอร์ ไหน แล้วคำต่อมา ดูสิ ดู พี่อ๊บร้านสยามหมูกรอบส่งทั่วประเทศนะครับ ออนไลน์ติดต่อได้ ไปที่บูธของแฟรนไชส์ ที่เมืองทองธานีวันที่ 15 ถึง 19 ธันวาคม 2564 เจอกับพี่อ๊บ ร้านหมูกรอบสยาม โอ้โหดูจิ้มน้ำจิ้ม โอ้โห นี่ เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรนะ แบบ ใส่กระเทียมมีสูตรลับเฉพาะ มีสูตรลับเฉพาะ โอ้โห อ่ะ โอ้โห ฟินนะ ปัว ตาด โอ้ เบรกไม่หยุดแล้ว เบรกไม่หยุด เชิญพบกับหมูกรอบสยาม กับ พี่โอ๊บ พี่โอ๊บอบอบ อบอบ ไปหาพี่โอ๊บอบอบ15 ถึง 19 ธันวาคม 2564 เมืองทองธานี นะครับ ซื้อกลับบ้านคนละกล่องสองกล่อง ใครสนใจทำแฟรนไชส์ติดต่อพี่เขาได้ นะ กระจายทั่วประเทศ เฮงๆรวยๆปังมากแล้วก็รับรองสูตรนี้ ใครขาย ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบใครขาย ใครทำ บะหมี่ ไม่พลาดต้องไม่พลาดหรือ ใครที่อยู่ตามบ้านอยากจะกินหมูกรอบของพี่โอ๊บ เนาะติดต่อได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อไว้ นะจะให้ Facebook ให้เบอร์ติดต่อไว้ที่คลิปนี้นะครับใต้คอมเมนต์นี้เนาะติดต่อ นะครับอร่อยมากรับประกันโดย อาจารย์พลโหรกฤษณะรายการ หมูอ้วนชวนหิวโอ้โห โอ้โหมันฟินนะ มันฟินไม่อยากวาง ขอหมดได้ไหมจานเนี้ย ฮะไม่ได้เหรอ จะแย่งกินอีกเหรอ ขอเธอนะ อือหือ โอ้โห อย่าลืมนะครับ ติดต่อด่วนด่วน โปรโมชั่นเฉพาะวันนี้ติดต่อด่วนด่วนด่วนไปเลยติดต่อพี่อ๊บ ร้านหมูกรอบสยาม ฝากความอร่อยไว้กับทุกคนเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดี ครับโอ้ฟิน อ่ะฮะ ว้า อ่ะ <laughs> อ๋อ